ไม่ได้
เดี๋ยวน้าแอร์เขาเห่อะมากกว่าย่าแท้ๆมันอีก
เออ
เมื่อวานนี้เขาก็รีบมาเลยนะเขาบอกคิดว่าเอาเจแปนมาด้วย
<laughs> โทร
เจแปน
โทรโทรหาให้ป้าให้ป้าดู
เออ เจแปน
มองยายมองไหมลูก
เอาเร็วดิคุยแบบเมื่อกี้หน่อยดิโอ้
บอกยายอย่าไปแล้วยายนั่งห่าง
อืม
ไม่
อ่า เจแปน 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 ปิดปิด
เนี่ย
เจแปน
คุยสิลูกคุย
คุยหน่อย คุยหน่อย คุยหน่อย
มีเสียงวัวร้องด้วยนะ
เออ
อืม
โอ้
ขู่ทำไมล่ะลูก
นี่ท่าอะไรเจแปน
ตั๊กแตน
น้าแตนยงโย
เหรอ
น้าแตนยงโย
เออ <laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋
ไงลูกเออโอ้โห
ชกนะชกนะเออชกชก ชกเลย
ชกเลย
ชกเลย ชกชกกับยาย เดี๋ยว เออเออ
เออ
ถีบด้วยถีบเออชกชก ปั่นจักรยาน อืม อืม เอ๊ะแปน ปิดปิด
เรียกยายสิลูก
เอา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 
แต่ยายไม่เล่นด้วยนะ
เอาเอาผวาเลยหันทีผวาเลย
ขำเมื่อคืนเนี้ยตกใจเสียงดูดปากตัวเอง
อืม
แม่ก็ตกใจไปด้วย
มองอะไรเจแปน
ยายอยู่นี่ลูก
มองอะไร มองอะไร มองอะไร
เขาบอกว่ามันใจนี่มันเห็นสีขาวกับสีดำ
อืม